เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่งและมหัศจรรย์ของอิน-จัน แฝดสยามบันลือโลก อิน-จันถือกำเนิดในเดือนพฤษภาคม ปี 2354 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 2 ณ บ้านแหลมใหญ่ เมืองแม่กลอง สมุทรสงคราม อิน-จันเป็นทารกแฝดคลอดออกมาในลักษณะกลับหัวกัน ตัวเล็ก และมีสายสะดือเดียว ทารกแฝดมีท่อนเนื้ออยู่ตรงบริเวณระหว่างสะดือกับหน้าอกเชื่อมระหว่างร่างกายของแฝดทั้งสองเข้าด้วยกัน ในสมัยนั้น หากทารกแฝดเกิดลักษณะเช่นนี้ มีจำนวนน้อยมากที่จะรอดชีวิต แต่ฝาแฝดอิน-จัน กลับรอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์ เมื่อคราวอย่างเด็ก อิน-จันก็เหมือนเด็กทั่วไปที่เที่ยววิ่งเล่นสนุกสนาน แต่ทั้งสองต้องหันหน้าเข้าหากันตลอด อำแดงนาคผู้เป็นแม่ จึงพยายามยืดท่อนเนื้อที่เชื่อมติดกันจนสำเร็จ ทำให้ทั้งสองสามารถยืนขนาบข้างกันได้ แม้จะเป็นฝาแฝดกัน แต่นิสัยทั้งสองกลับต่างกัน จันเสมือนเป็นไฟ ส่วนอินนั้นเสมือนเป็นน้ำ ศาสตราจารย์จอห์นคอลลินวอร์เรน ได้บันทึกไว้ว่า แฝดสยามมีสุขภาพแข็งแรง แม้จะตัวเล็กกว่าเด็กในวัยเดียวกันเล็กน้อย หน้าตาผิวพรรณคล้ายชาวจีน หน้าตาของทั้งสองคล้ายกันแต่ไม่มากนัก พอจะสามารถแยกออกได้ ความสูงที่ชัดเจนของอินโดยประมาณคือ 161 เซนติเมตร ส่วนจัน 159 เซนติเมตร ชีวิตความเป็นอยู่ด้านฐานะครอบครัวของอิน-จันยังไม่ชัดเจน บางก็ว่ายากจน บางก็ว่าได้รับการศึกษาอ่านออกเขียนได้ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น ก็คงจะถือได้ว่าคงจะไม่ได้ยากจนมากนัก แต่เมื่อบิดาเสียชีวิตลง อิน-จันได้เริ่มประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่อายุ 12-13 ปี บางก็ทำประมง ทำสวนมะพร้าว แต่อาชีพหลักที่สร้างรายได้คือเลี้ยงเป็ด ทำไข่เค็ม อิน-จันได้ถึงจุดพลิกผันในชีวิตครั้งใหญ่ หลังจากได้พบกับโรเบิร์ตฮันเตอร์ และกัปตันคอฟฟิน ทั้งสองได้ผลักดันจนอำแดงนาคและรัฐบาลสยาม ยอมให้อิน-จันออกเดินทางไปสู่สหรัฐอเมริกา ในวัยประมาณ 16-17 ปี อิน-จันได้เริ่มต้นความท้าทายครั้งใหญ่ในชีวิต ด้วยการขึ้นเรือมุ่งหน้าไปยังสหรัฐอเมริกา พร้อมกับฮันเตอร์และกัปตันคอฟฟิน ในระยะเวลากว่า 138 วัน แฝดสยามได้เหยียบแผ่นดินต่างแดนเป็นครั้งแรกที่เมืองบอสตัน งานแสดงครั้งแรกของอิน-จันเกิดขึ้นที่บอสตันในชื่อโชว์ว่าดรุณคู่ชาวสยาม จากนั้นจึงเริ่มตระเวนไปแต่ละเมืองแต่ละรัฐ ในตอนแรกอิน-จันยืนอวดโฉมให้กับผู้ชมดู แต่ภายหลังแฝดสยามคงจะเริ่มเบื่อ จึงเริ่มขยับร่างกายไปเล่นหมากรุก ตีลังกา เล่นกับผู้ชมบ้าง ทั้งสองเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วและสง่างาม ไม่มีติดขัดไปคนละทางแต่อย่างใด แฝดชาวสยามชื่นชอบและรักการเดินทางเป็นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อคราวที่กัปตันคอฟฟินเชิญชวนให้ไปผจญภัยที่อังกฤษ ทั้งสองจึงตอบตกลงทันที การแสดงโชว์ที่ลอนดอนของอิน-จันได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีผู้เข้าชมรวมแสนกว่าคน สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ดูเหมือนจะสวนทางกับเงินที่อิน-จันได้รับจากการแสดงดังกล่าว อิน-จันเพิ่มการแสดงให้หลากหลายมากขึ้น ทั้งการเล่นหมากรุก การตีแบดมินตันโต้กันโดยห่างกันเพียงแค่ 5 นิ้ว ฝีมือการแสดงโชว์บนเวทีของอิน-จันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มีกลยุทธ์มาใช้เรียกคนดูมากขึ้น การแสดงที่มีชีวิตชีวาและสนุกสนาน ทำให้เปลี่ยนภาพฝาแฝดสยามจากคนประหลาดตัวติดกัน เป็นนักแสดงที่มีฝีไม้ลายมืออันน่าประทับใจ เมื่อการเดินทางจากอังกฤษจบลง อิน-จันและกัปตันคอฟฟินได้เดินทางกลับอเมริกา ในคราวนี้อิน-จันต้องตระเวนแสดงทั่วประเทศจนแทบไม่มีเวลาหยุดพัก ซึ่งส่งผลทั้งต่อสุขภาพกายสุขภาพใจแฝดสยาม อิน-จันป่วยเป็นโรคตับต้องนอนรักษาตัวอยู่ระยะหนึ่ง แต่ที่แย่กว่านั้นคือสภาพจิตใจที่เริ่มอ่อนล้าเต็มที อิน-จันเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้ชมอยู่บ่อยครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีนายแพทย์เข้ามาขอตรวจร่างกายของพวกเขา แต่พวกเขาไม่ยอมให้ตรวจ นายแพทย์จึงตะโกนด่าทอว่า แฝดสยามเป็นพวกต้มตุ๋น ทำให้อิน-จันหมดความอดทน และเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น เมื่อย่างเข้าอายุ 21 ปี อิน-จันได้ขอยกเลิกสัญญากับกัปตันคอฟฟิน โดยมีนายแฮร์ริสเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ สาเหตุที่ยกเลิกสัญญา เพราะถูกคอฟฟินฉ้อโกง โดยนายคอฟฟินไม่ได้จ่ายเงินให้แก่มารดาของอิน-จันเป็นจำนวนเงิน 500 เหรียญสหรัฐ ทั้งที่ผ่านมาแฝดสยามทำเงินให้แก่คอฟฟินมากมาย มีผู้ชมแต่ละรอบนับแสนคน จึงทำให้อิน-จันหมดความอดทนและขอยกเลิกสัญญา หลังจากได้รับอิสรภาพจากกัปตันคอฟฟิน แฝดสยามได้ตระเวนแสดงโชว์ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ทั้ง 19 มลรัฐ จาก 24 มลรัฐ กวาดรายได้เป็นกอบเป็นกำ และได้รับค่าตอบแทนอย่างยุติธรรมจากนายแฮร์ริสผู้จัดการส่วนตัว หลังจากทัวร์อเมริกาเป็นเวลา 4 เดือน แฝดสยามก็พบกับความท้าทายใหม่อีกครั้ง ด้วยการเดินทางไปยังประเทศคิวบา หลังจากนั้นก็เดินทางไปสู่ปารีส อันเป็นจุดเริ่มต้นในการทัวร์ที่ยุโรป จากปารีสเดินทางต่อไปยังเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เมื่อจบการทัวร์ยุโรป แฝดสยามและนาแฮริสก็ได้เดินทางกลับอเมริกา ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่พลิกผันของอิน-จันอีกครั้ง เมื่อกลับมาอเมริกา อิน-จันได้พบกับนายแพทย์แคโลเวย์ที่ชักชวนพวกเขาไปที่เมืองวิลส์บอโร ที่เมืองแห่งนี้เองที่ทำให้แฝดสยามตกลงปลงใจที่จะตั้งรกรากไม่ออกทัวร์อีก พร้อมกับเปลี่ยนอาชีพมาเป็นทำไร่แทน ด้วยความผูกพันกับดินแดนอเมริกาเป็นเวลานานหลายปี อิน-จันได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกอีกครั้ง ด้วยการเป็นชาวสยามคู่แรกที่ได้รับสัญชาติอเมริกัน พร้อมทั้งเป็นเจ้าของที่ดิน และปักหลักสร้างบ้านอยู่ที่ชุมชนแทรปฮิลในฐานะพลเมืองอเมริกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยใช้ชื่อสกุลว่า บังเกอร์ ต่อมาไม่นาน อิน-จันได้พบกับพี่น้องสองสาวชื่อ แอดิเลดและแซลลี่ ทั้งสี่คนได้คบหาดูใจกันเป็นเวลานานถึง 4 ปี และในที่สุด อินก็ได้แต่งงานกับแซลลี่ และจันก็ได้แต่งงานกับแอดิเลด หลังจากแต่งงานได้ 11 เดือน พยานรักของทั้งคู่ก็ได้เกิดขึ้น แคทเธอรีน มาเซลัส ลูกสาวของอิน เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันคนแรกในประวัติศาสตร์ ตามมาด้วยโจเซฟีน เวอร์จิเนีย ลูกสาวของจัน หลังจากนั้นในปีถัดๆมา อินและแซลลี่ก็ได้กำเนิดทายาทรวมเป็น 11 คน ส่วนจันและแอดิเลดก็มีทายาทรวมกัน 10 คน หลายหนังสือพิมพ์ยืนยันตรงกันว่า ลูกๆของแฝดสยามมีลักษณะหน้าตารูปร่างและผิวพรรณแบบชาวยุโรปแทบทั้งสิ้น ในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่ต้องเลี้ยงลูกและภรรยา ลำพังการทำไร่เพียงอย่างเดียวไม่สามารถจุนเจือให้ครอบครัวอยู่ได้ อิน-จันจึงจำต้องตัดสินใจหวนคืนสู่วงการแสดงโชว์อีกครั้ง แต่การหวนคืนวงการของแฝดสยามก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า เนื่องจากชาวอเมริกันหันไปสนใจทอมบัมชายแคระสูง 25 นิ้วนั่นเอง แม้จะประสบความล้มเหลว แต่อิน-จันก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะออกเดินทางตระเวนการแสดงอีกครั้ง ในคราวนี้พวกเขาเลือกที่จะปักหลักเริ่มต้นการแสดงที่นิวยอร์กเพื่อสะสมเงินเป็นการเดินทางไปตระเวนแสดงในฟากตะวันตกของอเมริกา ไล่เลียงไปตั้งแต่แคลิฟอร์เนีย ซานฟรานซิสโก จบลงด้วยซาคราเมนโต อิน-จันได้รับเงินก้อนสำหรับมาเลี้ยงดูครอบครัว แต่เมื่อกลับมาบ้าน อิน-จันก็พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปพร้อมๆกับชาวอเมริกันฝั่งมลรัฐตอนใต้ เมื่อคราวอับราฮัมลินคอล์นเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ผู้นำฝ่ายมลรัฐตอนใต้ประกาศฝั่งตนเองเป็นอิสระ นำมาซึ่งสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายเหนือและใต้ ในฐานะฝ่ายใต้ ครอบครัวบังเกอร์ได้เจอมรสุมแห่งสงครามครั้งแรกในชีวิต ทั้งด้านการเงินที่ฝืดเคือง เนื่องจากสงคราม ทั้งลูกชายของอิน-จัน คริสโตเฟอร์และสตีเฟน ต้องออกไปรบ แม้สงครามจะไม่พรากความตายไปจากลูกชายของพวกเขา แต่โรคร้ายกลับพรากชีวิตของลูกสาวอินไป2 คน เมื่อสงครามจบลง ฐานะการเงินของครอบครัวบังเกอร์ย่ำแย่ลงอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นแรงผลักดันให้อิน-จันในวัย 54 ปี ต้องเริ่มต้นออกเดินทางแสดงอีกครั้ง อิน-จันได้ไปแสดงโชว์ที่สหราชอาณาจักร เพื่อเป็นการหารายได้เพื่อกอบกู้ฐานะของครอบครัว แต่จุดมุ่งหมายสำคัญคือการพาลูกสาวของพวกเขาที่ป่วยไปรักษาที่นั่นด้วย นอกจากนี้ อิน-จันยังมีความใฝ่ฝันอันสูงสุดที่หวังจะทำให้ได้ก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไป นั่นคือการเป็นอิสระจากกัน แฝดสยามต้องการได้รับการผ่าตัดแบ่งตัวของทั้งสองออก แต่ไม่ว่าจะตระเวนไปที่ใด แพทย์ทุกคนก็ลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ควรผ่าตัด เนื่องจากอาจมีความเสี่ยงถึงเสียชีวิต เมื่อความเห็นแพทย์เป็นเช่นนี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำให้แฝดสยามทำใจต้องอยู่ร่วมกันจนวาระสุดท้าย และแล้วฝันร้ายที่เป็นจริงก็มาเยือนอิน-จัน เมื่อคราวระหว่างเดินทางกลับจากเยอรมันมุ่งหน้าสู่อเมริกา บนเรือเดินทาง จันเกิดอาการเป็นอัมพาตครึ่งซีก หลังจากนั้นเป็นต้นมา อาการของจันก็มีแต่ทรงกับทรุด ส่วนอินนั้นร่างกายยังคงแข็งแรงดีอยู่ เพียงแต่สภาพจิตใจของทั้งสองเริ่มแย่ลงทุกที เพราะสุขภาพที่ไม่ดีของจัน ค่ำวันหนึ่ง จันปวดหน้าอกอย่างรุนแรง พยายามทั้งนั่งและนอนก็ยังไม่ดีขึ้น หลังจากผิงไฟสักพัก ทั้งสองก็เข้านอน กระทั่งราวตีสี่ของวันนั้น วิลเลียมลูกชายของอินเข้ามาดูพ่อและอาของเขา จนพบว่าจันไม่หายใจแล้ว ส่วนอินบ่นกับลูกว่า พ่อรู้สึกไม่สบายจังเลย เมื่ออินรับรู้ว่าจันจากเขาไปแล้ว จึงบอกกับลูกว่า เดี๋ยวพ่อก็จะตามไป ลูกของอินจึงรีบไปตามหมอมาอย่างเร็วที่สุด แต่ก็ไม่ทันการ สุดท้ายอินก็สิ้นใจตามจันไป แต่ก่อนที่จะสิ้นใจก็ได้ดึงร่างที่ไร้วิญญาณของแฝดจันมากอดเป็นครั้งสุดท้าย อันเป็นการจบการผจญภัยของแฝดสยามในวัย 63 ปี ที่โด่งดังไปไกลถึงซีกโลกตะวันตก และได้มีวีรกรรมและสร้างตำนานเรื่องเล่าขึ้นมากมาย อาจเรียกได้ว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ยังไม่มีชาวสยามคนไหนโด่งดังมีชื่อเสียงจนชาวตะวันตกยอมรับได้ เช่นเดียวกับอิน-จัน ศพของอิน-จันถูกฝังไว้ที่โบสถ์ไวเพลน เมืองเมาท์แอรี สร้างรายได้ด้วยการดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังเมืองแห่งนี้จวบจนปัจจุบัน ชีวิตของแฝดสยามผู้ที่ตัวติดกัน อิน-จันแม้จะเกิดมาด้วยความผิดปกติ แต่อิน-จันสามารถใช้ชีวิตปกติยิ่งกว่าคนทั่วไปเสียอีก ทั้งสองมีกันและกัน ร่วมออกเดินทางแสวงโชคและเงินตราในอีกฟากหนึ่งของโลกตั้งแต่วัยเยาว์ มีคนรัก มีครอบครัว สร้างมิตรภาพแก่ชาวตะวันตกขึ้นมากมาย ชีวิตอันน่าตื่นเต้นของอิน-จันเต็มไปด้วยความกล้า ความเชื่อมั่นในตัวเอง และศักดิ์ศรีในฐานะมนุษย์ที่สามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง มีลูกหลานสืบสกุลจวบจนปัจจุบัน และความพยายามที่ไม่เคยย่อท้อ และไม่ยี่ระต่อโชคชะตาที่มีมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ จวบจนลมหายใจสุดท้ายของทั้งคู่ที่อยู่ร่วมกัน